สวัสดีค่ะ พบกับรายการสิงห์อัศวินเกษตรไอดอลนะคะ ตอนนี้มาถึงสวนแล้วนะคะ สวนสวยๆอย่างนี้จะเป็นของใครไม่ได้นะคะ แนะนำตัวสักนิดหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อสินชัยไข่เดียกุลครับ ชื่อเล่นชื่อแขก
ค่ะ
เป็นเจ้าของสวนทุเรียนสวนนี้แหละครับ
วิธีการจัดการของเจ้าของสวนนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่ามีเคล็ดลับเยอะแยะมากมาย ดูแลสวนทุเรียนประหนึ่งว่าเป็นลูกอีกหนึ่งคนเลย
ใช่ทุกอย่างเราเราประคบประหงมปลูกกว่าจะได้ผลผลิตตั้งเจ็ดปีปล่อยให้ตายได้ไง
ค่ะ
มันไม่ได้ไม่ได้
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของเดือนกรกฎาคม
กรกฎา
เป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวผลผลิตจบเรียบร้อยของจันทบุรีแล้ว
ใช่ครับ
อยากจะสอบถามนิดนึงได้ประมาณกี่ตันคะแอบกระซิบได้ไหมคะพี่
ติดร้อยแล้วครับ
อ่านะคะ
แต่ราคาราคาไม่ตรงใจเพราะทุเรียนออกก่อนเขาแต่ขายได้ทีหลังเขา
ค่ะ
อีตอนช่วงแก่ไม่แก่ราคาลงปั๊บแก่ได้แค่ร้อยเอ่อไม่ถึงร้อยห้าสิบถึง
เพราะว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาคือพีคสุดก็น่าจะประมาณสองร้อย
สองร้อยนั่นแหละ
ค่ะก็คือทำให้เกษตรกรทางจันทบุรีนี่ยิ้มได้เลยแหละ
ใช่
ใช่ไหมคะหายเหนื่อยกันเลย
ใช่ หายเหนื่อย
พอเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จไปแล้วเราจะต้องมีการจัดการยังไงเพื่อที่จะทำให้ต้นทุเรียนนี้สมบูรณ์ได้ค่ะพี่
ก็พอตัดลูกเสร็จปั๊บราชลาคลายรากที่เราทำสารที่กดไว้ให้ต้นทุเรียนเขาขยายเราก็ตัดแต่งกิ่งใหญ่โดยที่ยังไม่แต่งแขนงแล้วก็ตัดยอดปุ๋ยไม่ใส่เราจะราดพวกนี้ก่อนสองรอบผ่านไปหนึ่งเดือนถึงได้ใส่ปุ๋ยทำใบ
ค่ะ พี่ ค่ะ ค่ะ
ชุดแรกจบ
ถ้าตัวทำใบที่นี่ก็น่าจะใช้เป็นตัวหน้าสูงนิดหนึ่งยี่ห้าเจ็ดเจ็ด
ใช่ครับ
ของสิงห์อัศวินช่วยในเรื่องของการทำใบ
ก็ฉีดทุกรอบแต่มาฉีดหนักเมื่อเมื่อทำใบสามเนี่ยเพราะใบหนึ่งเนี่ยง่ายมากใบสองก็ง่ายแต่ใบสามนี่ยากพี่ฉีดถึงสี่รอบมันจะได้พร้อมกันแล้วเวลาฉีดสามก็ได้พร้อมตอนนี้ตรงนั้น
ค่ะ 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 ราดสารเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยค่ะเข้าถึงขบวนการที่เขาเรียกว่าบำรุงต้นใช่ไหมคะพี่
ใช่
พี่จะใส่ช่วงแปดยี่สี่ยี่สี่ช่วงประมาณไหนคะ
ดูอย่างต้นทุเรียนเนี่ยพี่จะทำสารและพี่ต้องใส่แปดยี่สี่เนี่ยตามโมเมนต์ที่ที่ล็อกไว้นะคือวันที่หนึ่งวันที่สองสิงหาเนี่ยต้องใส่ละใส่รอบนี้ก็เราจะใส่ปริมาณกิโลครึ่งถึงสองกิโลเหมือนเดิมแบบปีที่แล้วแล้วก็รอบสองก็เต็มที่สามกิโล
ค่ะ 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 ใช้แปดยี่สี่ยี่สี่ในการสะสมนะคะ
ใช่
ในเรื่องของการละลายก็คืออย่างที่พี่แขกเคยบอกกับเกษตรกรทางบ้านว่าละลายดี
ใช่ครับผมไม่เป็นกากไม่มีส่วนที่หลงเหลือ
พอเราได้ใช้แปดยี่สี่เสร็จไปปุ๊บแล้วนะคะคราวนี้จะถึงช่วงในเรื่องของ
เบ่งลูกตอนเอ่อเท่าลูกหมากนี่แหละ
ตัวนี้ค่อนข้างที่จะดูแลยากเหมือนกันเพราะว่าเสียวในเรื่อง
ยากเพราะว่าช่วงนี้ใบก็จะมาลูกก็จะโตเราทำไงถึงจะให้ลูกเติบโตไปก่อนใบก็ต้องมีปุ๋ยฉีดทางใบเป็นฮอร์โมนที่ว่าเร่งขยายให้มัน
ค่ะ ลูกขยายลูก
อ่าเราก็ทางดินเราต้องทำให้ทันด้วยนะ
ค่ะ
ถ้า ถ้าวันวันนั้นต้องเป๊ะ
อืม
ถ้าใครบอกเดี๋ยวอีกอาทิตย์อีกอาทิตย์ไม่ได้เลย
ไม่ได้ คือรอไม่ได้เลย
เพราะใบใบมันไม่รอ
ค่ะ
เออแล้วลูกมันก็ไม่รอเพราะก็ต้องขยายไปทุกวัน
พอเสร็จแล้วเราถึงจะได้ใส่ช่วงขยายเป็นรูปกระป๋องนม ก็คือสูตร
ใช่
สิบห้า ห้า ยี่สิบ
ใช่เวลาเราใส่เราก็ไม่ไม่เน้นเข้าในมากเราเน้นปลายเพราะว่าถ้าเน้นในมากมันก็เยอะแล้วมันทำให้ระบบรากไม่ค่อยดีก็เน้นปลายเพราะปลายรากมันกินอาหารดีกว่า
ค่ะ เราก็จะมาถึงสูตรที่
ขยายภูเลยประมาณยี่สิบวันระยะการโตของมัน
เราเนี่ยขยาย ค่ะ
ช่วงยี่สิบวันนี่แหละเต็มร่างปั๊บก็จะขยายขึ้นแบบทีแรกมันจะแป้วหน่อยนู่นนี่นั่นนี่แหละคือการการสร้างเปลือกของสูตรสิบห้า สิบแล้วตอนนี้มาเป็นสิบห้า สามห้าตัวเนี้ยตัวขยายออกขึ้นมาจากที่มันแฟบอยู่เนี่ยยี่สิบวันนี้แหละอัดรอบเดียวเลยสามกิโลครึ่งทีเดียวเราก็อัดน้ำเต็มที่ใส่แบบไม่ยั้งเลย
ได้ค่ะ นะคะ ก็คืออันนี้ก็เป็นเสียงจากเกษตรกรที่ใช้จริงนะคะ ของร้านสอรุ่งเรืองการเกษตรนะคะ
ใช่ครับ
ขอเรียนเชิญเกษตรกรนะคะ ในอำเภอแก้งหางแมวหรือว่าอำเภอใกล้เคียง หรืออาจจะเป็นจังหวัดใกล้เคียงก็ได้นะคะ ลองเข้ามาปรึกษาแล้วก็มาพูดคุยกับทางร้านสอรุ่งเรืองนะคะ ตอนนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่แขกมากๆนะคะที่ให้ความรู้นะคะ
ครับคุณครับ
แล้วก็เป็นผู้ใช้จริงของ
ใช้จริง
ปุ๋ยตราสิงห์อัศวิน เราจะไปพบกับเกษตรกรท่านไหน พืชอะไร ติดตามตอนต่อไปนะคะขอขอบคุณค่ะ
ครับ